ให้เบอร์มือถือคือคือก็บ่จริงใจโทรย้ำใดผู้รับสายกลายเป็นคนอื่นน้องจึงดูออกว่าโดนหลอกแทบล้มทั้งยืนอยากส่งเบอร์คืนแต่ตามหาตัวอ้ายบ่เจอ หลอกจนใจเพลอนะเจอบ่ยอมมาหา คำสัญญาโฆษณาจนน้องใจเหม่อ พอได้รอยกอดน้องคือทอดบ่ยอมมาเจอ โทรหาตามเบอร์ที่เคยให้จึงได้รู้ตัวให้เบอร์ขี้ตัวขี้ตัวเพราะกลัวติดต่อสัญญาให้รอให้รอแท้จริงคือมัวเกมหักเข้าฮอตเปิดออดหลอดบ่มาพันพวงคนตั้งใจตัวรอดตัวก็ร้องใช่ยอ เฝ้ากดเบอร์โทรโทรโทรก็หมดความหมายคนหลายใจหลอกน้องได้คงเที่ยวคุยโอ น้องเสียโอกาสเสียน้ำตาไปหลายกิโล หลงเชื่อเบอร์โทรโทรเอ้ยน้องเลยเสียใจ หลงเชื่อเบอร์โทรโทรเอ้ยน้องเลยเสียใจ
ดอกอ้อทุ่งทองและก้านตองทุ่งเงิน สวัสดีครับโชว์ทีไรก็น่ารักทุกทีเลยคู่นี้นะฮะโอ้โหก่อนอื่นเลยขอถามสารทุกข์สุขดิบตอนช่วงโควิด
ค่ะ
อ๋อเป็นยังไงกันบ้างไปทำอะไรกันมาบ้าง
โหก็ลำบากกันทั้งคู่เลยค่ะพี่ค่ะก็
อืม
อยู่อุบลค่ะกลับไปบ้าน
อ๋อเอากลับไปอยู่อุบลอ๋อก็ไปตั้งสติสักแป๊บหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ข่าวพอโควิดมาปุ๊บสิ่งที่ไม่เคยทำ
ค่ะ
ต้องลองทำซึ่งเป็นสิ่งที่ท้าทายความสามารถมากนั่นก็คือการ
ค่ะ ค่ะ อ๋อพอดีหนูได้มีโอกาสรับละครค่ะ
อ๋อ
ค่ะ คือมันมันเป็นอะไรที่แบบเป็นสิ่งใหม่ๆสำหรับตัวหนูเพราะหนูไม่เคยเพราะหนูเคยร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เนาะครูเนาะเฮาก็อยู่ตั้งแต่น้อย
ก่อนโควิดมีคนติดต่อมาให้เล่นละครบ้างไหม
ๆก็ก็เยอะอยู่ค่ะ
เยอะอยู่รับปฏิเสธไปหมด
ค่ะก็ไม่
โควิดมาเซาซี
อุ้ยอะไรก็ได้ตอนนี้คือ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.